อย่างที่เราทราบกันดีสำหรับ Patch Title Update 12 ที่จะมานั้น ของใหม่ต่างๆ ที่เขาได้ใส่เข้ามาในเกมไม่ว่าจะเป็น Exotics หรือ Brand Set ใหม่ มันจะเกี่ยวข้องกับ Skill และการทำ Damage ด้วย Skill ไม่ว่าจะเป็น Empress International หรือว่าซองปืน Exotics Waveform และถ้าให้ผมสรุปโดยภาพรวมแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็น Brand Set ใหม่กับซองปืน Exotics ตัวใหม่ ทั้งสองสิ่งนี้ถ้ามาใน Title Update 12 เหมือนกับที่มาใน PTS หรือว่าเซิร์ฟทดลองนั้น ของทั้งสองสิ่งนี้มันจะเป็นตัวช่วยปรับปรุงทำให้ชุดสายสกิลของเราสามารถใช้งานได้ดีขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคอนเซปต์ในการเล่นมัน และสำหรับการ cover topic ต่างๆ ในเซิร์ฟทดลองหรือว่าเซิร์ฟ PTS เราจะใช้ format Takeshi Special Report แต่ทว่าในครั้งนี้เนื่องจาก brand set ใหม่และซองปืน Exotics ใหม่นั้น การที่จะอธิบายถึงประสิทธิภาพของมัน มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องนำมาใส่ประยุกต์จาก build สายสกิลที่เราใช้กันอยู่ณตอนนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับ Takeshi Special Report ในครั้งนี้ผมจะขออนุญาตใช้ format แบบเดียวกับที่เคยทำใน build video เหมือนกับ PTS ครั้งก่อนๆที่เราได้ทำในเรื่องของ gear set ต่างๆ รวมไปถึงของใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นไงเราไปดูใน Takeshi Special Report Live จาก PTS Title Update 12 Wave 1 ครับ ทีนี้ถ้าเราพูดกันถึงสาย Damage ด้วยสกิลที่ไม่ใช่สาย Mortar หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ Explosive Damage ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นกันใส่เป็น Combined Arms Glass Cannon Hana U Wyvern และ Murakami Industries อันนี้เป็น standard ที่เราใช้กันอยู่ณตอนนี้ และสาเหตุที่โดยส่วนใหญ่เราใส่กันแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าจาก brand set อย่างเดียวทั้ง 3 เซตที่เราใส่นั้น เราจะได้ skill damage ออกมาจาก brand set เพียงอย่างเดียว 30% และทุกอย่างเราก็สามารถใส่ได้ลงตัว ซึ่ง 30% ที่เราได้เราได้จาก Hana U Brand Set Bonus 2 ชิ้น Murakami Industries Brand Set Bonus 3 ชิ้น และ Wyvern Brand Set Bonus 1 ชิ้น และทางฝั่งของ Empress International เองนั้น Brand Set Bonus ของมันก็ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อใช้กับสกิลสาย Damage โดยเฉพาะเช่นเดียวกัน เมื่อเราใส่ครบ 1 ชิ้นเราจะได้ Skill Health เพิ่มขึ้น 10% 2 ชิ้นเราได้ Skill Damage เพิ่ม 10%และเมื่อเราใส่ครบ 3 ชิ้นเราจะได้ Skill Efficiency เพิ่มอีก 10%ย้ำกันอีกนิดนึงสำหรับ Skill Efficiency มันเป็นค่า stat ใหม่ที่เพิ่งถูกนำเข้ามาใส่ในเกมไม่นานมานี้ Skill Efficiency ทุกๆ 1%ที่มันให้ มันจะให้ทุกอย่างกับ skill ของเราไม่ว่าจะเป็น Skill Damage Skill Haste Status Effects Skill Repair แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อเราทดแทน Murakami Industries ด้วย Empress International แล้วนั้น Skill Damage ทั้งหมดที่เราจะได้จาก brand set อย่างเดียว เมื่อเราใส่คู่กับ Hana U และ Wyvern เราจะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นมาสูงถึง 40%และ 40%ตรงนี้มันมาจากแค่โบนัสของ brand set อย่างเดียว ถ้าเราดูแบบนี้มันหมายความว่า Empress International เราสามารถมาใส่แทน Murakami Industries ได้เลย ถ้าเราพูดในถึงของจำนวน Skill Damage รวมที่เราจะได้จาก Brand Set Bonus แต่ทว่าซองปืน Waveform Exotics ตัวใหม่นั้นมันก็ส่งผลกับการทำ damage ด้วยสกิลของเราเช่นเดียวกัน สำหรับซองปืน Exotics Waveform นั้นมันมาพร้อมกับ Talent ที่มีชื่อว่า Alternating Current Talent นี้มาบอกเลยว่ามันจะให้ buff skill damage กับเรา 3% ทุกๆ 1 วินาที ซึ่งมันจะสุ่มว่าเป็นสกิล1หรือสกิล2ที่มันจะให้ และเจ้าตัว buff damage ตรงนี้มันสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดถึง 10 ครั้ง นั่นหมายความว่าเราจะได้ skill damage เพิ่มขึ้นมาสูงถึง 30% เมื่อเรารอระยะเวลา 10 วินาที และใน part ที่ 2 ของ Talent มันยังเขียนต่ออีกว่า หลังจากที่ buff ตัวนี้มันให้ skill damage ของเราอยู่ที่ 30% หรือว่า cap จำนวน stack ของมันแล้วนั้น buff damage มันจะคงอยู่กับสกิลนั้นๆ ที่มันเลือกสุ่มให้กับเราเป็นเวลา 10 วินาที ก่อนที่ skill damage มันจะถูกโอนถ่ายไปยังสกิลที่มันไม่ได้ให้ buff skill damage กับเราตอนที่มันสุ่มมาในครั้งแรก และใน part สุดท้ายมันยังบอกต่ออีกว่า process ตรงนี้มันจะสับเปลี่ยนโอนถ่ายไปเรื่อยๆ สับไปสับมาระหว่างสกิล1และสกิล2ของเรา นั่นหมายความว่าหลังจากที่เรารอระยะเวลา 10 วินาทีแรก skill damage ของเราที่เราได้มันจะคงที่ที่ 30% แต่ถ้าว่า 30%ตรงนี้มันจะถูกโอนถ่ายสับเปลี่ยนระหว่างสกิล1กับสกิล2อยู่ตลอดเวลา และด้วยการทำงานของซองปืน Exotics Waveform แบบนี้ ผมเลยอยากจะแนะนำให้ใช้ skill damage ทั้ง 2 สกิลเพื่อเราจะได้รับผลประโยชน์จากซองปืน Waveform ให้ได้มากที่สุด ในทุกสถานการณ์ ทีนี้เราก็จะมาดูข้อแตกต่างในเรื่องของ Skill Damage ที่เราจะได้จาก Brand Set และของ Exotics ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นชุดแรกนั่นคือในส่วนของการใส่ Empress International ครบ 3 ชิ้น Hana U 2 ชิ้น และ Wyvern 1 ชิ้น รวมกันแบบนี้อย่างที่เราได้บอกไปเราจะได้ Skill Damage รวมจาก Brand Set เพียงอย่างเดียวสูงถึง 40% แต่ถ้าเรามองในทางกลับกันแล้วเราเลือกใส่ซองปืน Waveform เข้ามาแทน Empress International 1 ชิ้น สิ่งที่เราจะหายไปนั่นคือในส่วนของ Skill Efficiency Brand Set Bonus 3 ชิ้นของมัน แต่สิ่งที่เราจะได้คืนมา นั่นคือในส่วนของ Skill Damage ถ้าเรารอเพียงแค่ 10 วินาที เราได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นมา 30% และรวมกับโบนัสต่างๆของ Brand Set ที่เราได้จาก Hana U และ Wyvern รวมไปถึงตัว Empress International Brand Set Bonus 2 ชิ้นด้วย Skill Damage รวมที่เราจะได้จากชุดที่เราใส่เฉยๆ ไม่รวม stat และ Talent อื่นๆ นอกเหนือจากซองปืน Exotics เราได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นมาแล้ว 60% ครับ ทีนี้สำหรับซองปืน Waveform กับการทำงานของมันที่เราต้องรอสูงถึง 10 วินาที เพื่อที่จะได้ Damage สูงสุดนั้น โดยเคสปกติแล้วถามว่าเวลาเราอยู่ใน Combat เรามีเวลาพอไหม โดยความเห็นส่วนตัวมันไม่พอ แต่ถ้าว่าด้วยการทำงานพิเศษของซองปืน Exotics Waveform นั้น buff ของมันจะเริ่มทำงานเมื่อเราใส่มัน ไม่ว่าเราจะติด Combat หรือไม่ติด Combat นั่นหมายความว่าเมื่อเราล็อกอินเข้ามาในเกมและอยู่ใน Safe Zone buff ของซองปืน Exotics Waveform มันเริ่มทำงานไปแล้ว ทำให้เรามีเวลาพอที่เราจะสามารถได้ skill damage เพิ่ม 30% ณตอนที่เราเริ่ม Combat หรือว่าเริ่มต่อสู้กับศัตรูครับ สำหรับการทำงานของซองปืน Exotic Waveform ตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นจุดเด่น และเนื่องจากว่าณตอนนี้เราอยู่ใน PTS หรือว่าเซิร์ฟทดลอง การทำงานตรงนี้มันมีโอกาสและอาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคต เพราะฉะนั้นเมื่อ Patch Title Update 12 ได้มีการปล่อยออกมา สิ่งหนึ่งที่เราควรโน้ตไว้นั่นก็คือการทำงานของซองปืน Exotic Waveform มันได้ถูกเปลี่ยนให้เฉพาะติด Combat หรือไม่ เรื่องนี้ถือว่าเรื่องที่สำคัญที่อยากจะให้โน้ตไว้ครับ หลังจากที่เราทราบข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือสรุปภาพรวมของ build สายสกิลที่ทำ damage ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Explosive Damage อย่างแรกที่เราต้องใส่นั่นคือในส่วนของ Hana U Corporation เราต้องใส่ให้ครบ 2 ชิ้นเพื่อเอา Skill Damage Wyvern Wear 1 ชิ้นเพื่อเอา Skill Damage อีกเช่นเดียวกัน Empress International เราจะใส่ให้ครบ 2 ชิ้นเพื่อที่เอา Skill Damage ซองปืน Exotics Waveform ทางฝั่งของ Talent ในเสื้อเรายังคงไว้เป็น Glass Cannon เหมือนเดิม และในส่วนของกระเป๋าเราเลือกใส่มาเป็น Perfect Combined Arms เหมือนเดิมเช่นเดียวกัน และทางฝั่งของปืนนั้นผมอยากจะขออนุญาตแนะนำเป็น Name Item ซึ่งในเคสนี้เราสามารถเลือกได้สูงถึง 2 กระบอกด้วยกัน นั่นคือในส่วนของ The Harmony กับ The Test Subject เพราะทั้ง 2 กระบอกนี้มันให้ Talent มาเป็น Perfect Version ของ Talent Instinct Talent Instinct มาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิงโดนศัตรูเราจะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 5 วินาที และเมื่อไหร่ก็ตามที่สกิลของเราทำ Damage กับศัตรูหรือการที่เราใช้สกิลเราได้ Weapon Damage เพิ่มขึ้นอีก 20%เป็นเวลา 5 วินาที แต่ถ้าว่า buff 2 ตัวนี้ถ้ามันติดพร้อมกันเราจะได้ buff ตัวที่ 3 ซึ่งมันจะเพิ่มอัตรา Skill Damage และ Weapon Damage ให้กับเราเป็น 2 เท่า ซึ่งในเคสนี้สิ่งที่เราต้องการนั่นคือในส่วนของ Skill Damage เราจะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นมาสูงถึง 40% on top จากทุกอย่างที่เราได้ใส่ไว้ในตัวของเรา ทีนี้ทางฝั่งของปืนในนั้นมันก็ยังมีทางเลือกอีกปืนหนึ่งนั่นคือในส่วนของปืน AR Exotics ตัวใหม่ The Capacitor เพราะเจ้าตัวปืน The Capacitor เองนั้นมันก็สามารถให้ Skill Damage กับเราได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าว่าในเคสของปืน Exotics The Capacitor นั้นเราต้องยิงศัตรูให้โดนครบ 50 นัด เพื่อที่จะได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นมา 50%มิหนำซ้ำทุกๆ 5 วินาทีเราจะเสีย stack ที่เราได้เก็บไว้ 1 stack ด้วย แล้วเมื่อเราเปรียบเทียบถึงแม้ว่าในส่วนของ The Capacitor เองนั้นมันจะให้ Skill Damage ที่สูงกว่า 10%เมื่อเปรียบเทียบกับ Talent Perfect Instinct แต่ทางฝั่งของ Perfect Instinct เอง เราได้ Skill Damage เพิ่มขึ้นมา 40%ด้วยการยิงศัตรูเพียงแค่นัดเดียว และการปล่อยสกิลของเราเพียงแค่ 1 ครั้ง และด้วยความไวในการได้ Skill Damage ขึ้นมาแบบนี้ ยังไงก็ตามทีแต่ผมก็ยังขออนุญาตแนะนำเป็น Perfect Instinct แทน The Capacitor ครับ และปืนอันที่ 2 ที่ผมอยากจะแนะนำให้ถือพกไว้นั่นคือในส่วนของปืน Shotgun Exotic ตัวใหม่ The Scorpio ใช่ครับ ถ้าเราดูตัว Shotgun ตัวนี้โดยผิวเผินแล้วมันเหมาะกับการเล่นสาย Status Effects มากกว่าสาย Skill Damage ทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงอยากจะแนะนำปืน Exotic Shotgun ตัวนี้ให้ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าการเล่นสาย Skill Damage สิ่งหนึ่งที่เราไม่มีนั่นคือการป้องกันตัวของเราเอง โดยเฉพาะการที่เราใช้ทั้งป้อมปืนและโดรนในเคสนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อศัตรูอ้อมหลังเรา มันคือจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่เล่นสายสกิล และด้วยการทำงานของปืน Exotic Shotgun The Scorpio แล้วนั้น มันจะทำให้ศัตรูติดสถานะตามจำนวนนัดที่เรายิงโดน นั่นหมายความว่าการที่เราเอามาพกไว้เฉยๆแบบนี้กับสาย skill build มันคือปืนที่จะช่วยทำให้ศัตรูที่อ้อมหลังเรา สามารถหยุดชะงักชั่วคราว เพื่อที่จะทำให้เรามีเวลาพอที่จะดึงสกิลของเรามายิงศัตรูที่อ้อมหลังเรา ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีและมีประโยชน์มากสำหรับสายสกิล ทีนี้เราก็มาสรุปย้ำกันอีกนิดนึงเนื่องจากเราใส่ซองปืน Exotic Waveform การที่เราจะได้ประโยชน์จาก Damage ของมันมากที่สุด นั่นก็คือการใช้สกิล Damage 2 อัน ซึ่งในเคสนี้อย่างที่เราได้บอกกันไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะเลือกใช้เป็น Assault Turret Skill 1 อัน และอีกอันหนึ่งเราจะเลือกใช้เป็น Striker Drone และอย่างที่เราได้บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าสาย Skill Damage ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ Explosive Damage เพราะฉะนั้นสาย Demolitionist Specialization อาจจะไม่ได้จำเป็นในเคสนี้ เพราะฉะนั้นสายที่ผมอยากจะแนะนำนั่นคือในส่วนของ Technician Specialization เพราะสิ่งที่เราต้องการ 2 อย่างนั่นคือในส่วนของ Passive Talent ที่มีชื่อว่า Overclock CPU เพื่อที่จะเอา Skill Damage อีก 10%ให้กับ Skill ของเราทั้ง 2 อัน และอีก Talent หนึ่งที่เราต้องการนั่นคือในส่วนของ Faraday Field อย่างที่เราทราบกันดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวาง deployable skill หรือว่า skill ที่วางได้ในเคสนี้ก็คือในส่วนของป้อมปืน และเมื่อเราอยู่ในระยะ 5 เมตรของมัน ตัวผู้เล่นเองหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ Faraday Field มันจะไม่โดน disrupt และไม่โดนช็อค และใน part สุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดถึงการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปของป้อมปืนอย่างที่เราได้เคย cover กันไปใน State of the Game ใช่ครับ ใน Title Update 12 เมื่อเราวางป้อมปืนลงไปแล้ว เราจะสามารถเก็บมันขึ้นมาได้ในทุก variation ของมัน รวมไปถึงป้อมปืน Sniper และป้อมปืน Mortar ด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับ Title Update 12 การใช้งานของป้อมปืนผมอยากจะแนะนำให้วางไว้ใกล้ตัวเพื่อที่เราจะสามารถเก็บมันขึ้นมาได้ เพื่อ reset จำนวน health หรือว่า HP ที่มันมี รวมไปถึงการทำงานของสาย Technician Specialization กับ Faraday Field เพื่อที่จะป้องกันตัวเราจากแจมและช็อค เรื่องนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่อยากจะให้โน้ตไว้ เอาละครับจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi Special Report Live จาก PTS Title Update 12 Phase 1 กับผม Takeshi ในวันนี้ ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า ลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ